บันทึกไทยเบฟหน้านี้ร่วมส่งเสริมและพัฒนาศิลปวัฒนธรรม พิธีมอบรางวัลการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งที่ 6 จัดขึ้นโดยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง
รู้สึกขอบคุณ บริษัทไทยเบเวอเรจนะคะและก็ผู้สนับสนุน อยากบอกว่าวัตถุประสงค์ของการประกวดดนตรีอันนี้ เพื่อที่จะสร้างเยาวชนดนตรีไทย เป็นคนที่มีความคิดดีเสียสละส่วนประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง นับเป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์และสืบสานดนตรีไทย เป็นการสืบสานแนวพระราชดำริในการที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน